โอเคงั้นฉันฝากอาร์มด้วยนะ งานด่วนจริงๆ
อ๋อเหรอ มีอย่างอื่น ที่อร่อยกว่านี้อีกนะ
ของที่เธอบอกว่าอร่อยอ่ะ เราขอชิมด้วย
ได้สิ
กัน พลอยจะมาอยู่กับเราสักพักนะ พลอยขอร้องให้เราช่วยน่ะ เพิ่งเลิกกับแฟน ก็เลยให้มาอยู่นี่ก่อน
ได้ดิ มาพลอยมานั่งด้วยกันก่อน เป็นยังไงบ้าง เอ้ยแล้วทำไมแกถึงร้องไห้แบบนี้ล่ะ
ก็แฟนฉันน่ะสิ มันนอกใจฉันอะ แล้วพอฉันจับได้นะ มันก็ไล่ฉันออกจากบ้านเลยอะแก
เอาน่า ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเรานะ ตัดคนไม่ดีออกจากชีวิต ไม่เป็นไรนะ ไม่ร้องไม่ร้อง
ฉันนึกอะไรไม่ออก ฉันก็เลยติดต่ออาร์มให้มาช่วย ฉันขอโทษพวกแกด้วยนะที่มารบกวนอะ
เอาน่าแกไม่เป็นไรหรอก อย่างน้อยเราก็เคยเป็นเพื่อนสนิทกันในสมัยเรียน เรื่องแค่นี้เองช่วยเหลือกันอยู่แล้วแหละ
ใช่พลอย ตอนเรียนเธอก็ช่วยพวกเราจนเรียนจบนะ และตอนเนี้ยเธอลำบาก มีปัญหา เราก็ต้องช่วยกันสิ อีกอย่างบ้านเนี่ยก็มีห้องว่างหลายห้อง เธอจะอยู่ห้องไหนก็เลือกเอาไว้นะ ตามสบายได้เลย ก็เหมือนอยู่บ้านตัวเองนั่นแหละ เราเป็นเพื่อนกันนะพลอย
มันจะดีเหรอ แค่นี้ฉันก็เป็นภาระพวกแกแย่แล้วนะ
ดีสิแกเรื่องแค่นี้เอง
ฉันขอบคุณมากจริงๆนะ
ไม่เป็นไร
อาม เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกนะ พอดีวันนี้เรามีประชุมด่วนอะ ว่าแต่เย็นนี้อามจะไปทำงานกับเราไหม เย็นนี้เรามีกินเลี้ยงพนักงานนะ
ผมคงไม่ได้ไปแล้วคุณ รู้สึกปวดหัวยังไงไม่รู้ว่า เหมือน โรคภูมิแพ้จะกำเริบอ่ะคุณ
จริงเหรอ ไหนดูหน่อยสิ อุ๊ยตัวร้อนจี๋เลยอะ สงสัยอาการหนักจริงๆ เอาไงดีอะ งานก็ต้องรีบไปทำ ไม่งั้นฉันโดนดุแน่ๆเลยอะ
กัน เอางี้ไหม เดี๋ยวฉันดูแลอาร์มให้ แค่หาข้าวหายาให้กิน ฉันทำแทนได้สบายมาก
มันจะเป็นการรบกวนแกไปไหม ฉันเกรงใจอะ
ไม่เป็นไรหรอก ฉันอยู่บ้าน ก็ต้องทำตัวให้เป็นประโยชน์บ้าง จะมานั่งงอมืองอเท้าอย่างนี้ได้ไง
โอเคงั้นฉันฝากอาร์มด้วยนะ งานด่วนจริงๆ อาร์มก็พักผ่อนให้เยอะๆนะ จะได้หายไว
รู้ครับ คุณไปทำงานเถอะ ไม่ต้องห่วงนะ
ๆงั้นฉันขอตัวไปทำงานก่อนนะ ไปนะแก
สู้ๆนะครับที่รัก
สู้ๆนะกัน นี่อาร์ม เราไม่คิดเลยนะ ว่าเราจะมีโอกาสได้อยู่กันสองต่อสองแบบเนี้ย แบบไม่มีกันอะ
พูดอะไรของเธออะพลอย เราไม่เข้าใจ
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เราแอบชอบอาร์มนะ แต่เราไม่มีโอกาสได้บอก พอเรียนจบ อาร์มก็คบกับกันไปแล้วอะ
มันเป็นอดีตแล้วนะพลอย อย่าไปสนใจเลย
ใช่สิ จะไม่ให้ฉันสนใจได้ไงล่ะ
ช่างเถอะพลอย เราหิวข้าวแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะ
อาร์ม อาร์มไม่ต้องลุกหรอก เดี๋ยวเราไปเอาข้าวมาให้กินเองนะ อาร์มรออยู่ตรงนี้แหละ
โอเค ขอบคุณนะ ฮะ ขอบคุณนะ
อร่อยไหม
อร่อย ปกติกันก็ทำกับข้าวเก่ง อร่อยทุกเมนูเลยแหละ
อ๋อเหรอ มีอย่างอื่น ที่อร่อยกว่านี้อีกนะ
อะไรเหรอ
บอกไป เธอคงไม่กินหรอก แต่ถ้าลองเปิดใจดูสักครั้ง เธอจะไม่ลืมเลยนะ
ไว้เราจะลองชิมนะ
เดี๋ยวเราป้อนนะ
อืม พอแล้วพลอย เราอิ่มละ เราขอตัวไปพักก่อนนะ
ไหนดูตัวหน่อยสิ ตัวร้อนจีเลยอะ เดี๋ยวเราไปเช็ดตัวให้นะ
โอเค ขอบคุณนะ
เดี๋ยวอาร์มขึ้นไปรอเราข้างบนนะเดี๋ยวเราตามไป
อืม ขอบคุณมากนะพลอย เธอทำให้เราเยอะเลยอะ
ไม่เป็นไร ว่าแต่ เธอพอจะถอดเสื้อให้หน่อยได้ไหม
ได้สิ
เดี๋ยวเราเช็ดตัวให้นะ
พลอย ของที่เธอบอกว่าอร่อยอะ เราขอชิมได้ปะ
ได้สิ แต่ชิมแล้ว เรื่องต้องอยู่ระหว่างเราสองคนนะ
ได้ มันจะเป็นความลับ ระหว่างเราสองคน ฮัลโหลครับกัน คุณจะกลับมาเหรอครับ อีกกี่นาทีถึงแล้วกัน ฮะ อีก3 นาที อ๋อเปล่าเปล่าครับไม่มีอะไรครับ ครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับที่รัก ผมรักคุณนะ พลอย พลอย ตื่น กันกำลังจะมา อีก3 นาทีจะถึงแล้วพลอย
อะไรอ่ะคนมันเหนื่อยอยากพักผ่อน
พลอย กันกำลังจะกลับมา
ฮะ
เออหาอะไรเล่า เร็วนะพลอย3 นาทีกันจะถึงแล้วนะ นี่ก็ห้องผมกับกันอ่ะ ถ้าโดนจับได้อ่ะซวยแน่เลยพลอย ผมลงไปก่อนนะ เก็บของแล้วตามมาล่ะ
ได้ได้เดี๋ยวฉันตามลงไปนะ
อ้าวที่รัก เป็นยังไงบ้าง ดีขึ้นหรือยัง
ดีขึ้นแล้วครับ พลอยดูแลผมดีมากเลย
โอเค ได้ยินแบบนี้ก็โล่งใจหน่อย พอดีฉันเป็นห่วงอะเลยรีบกลับ นี่กับข้าวที่ฉันซื้อมาให้
โอ้ น่ากินทั้งนั้นเลย
อ้าวพลอย ฉันฝากเตรียมกับข้าวให้หน่อยสิ ฉันจะขึ้นไปเปลี่ยนชุดก่อน
ได้สิ
รีบๆลงมานะครับ
ค่ะ
เธอเก็บของดีแล้วยัง
ดีไม่ดีไม่รู้ก็เอาเท่าที่ได้อะ แต่เท่าที่ดูก็ไม่มีอะไรแล้วนะ
ไม่มีก็บอกไม่มีสิ แล้วอย่าทำตัวมีพิรุธล่ะ ถ้ากันสงสัยขึ้นมานะเราซวยกันหมดเลยนะ มีก็ไปเตรียมกับข้าวเถอะ
ใครมาทำอะไรที่ห้องฉันเนี่ย เละเทะไปหมด ว่าไงลี คิดยังไงโทรมาเนี่ย
เรามีเรื่องจะถามหน่อยอะ พลอยอยู่บ้านเธอใช่ไหม
ใช่ เธอรู้ได้ยังไง มีอะไรหรือเปล่า
เราเป็นแฟนเก่าพลอยเอง เราแค่จะมาเตือนว่า ระวังพลอยไว้ให้ดีๆล่ะ พลอยมันร้ายกว่าที่เธอคิดนะ ขนาดเราคบกับพลอยมา5 ปียังโดนพลอยสวมเขาเลย
นี่เธอเป็นแฟนเก่าพลอยเหรอ ไม่น่าเชื่อเลยเนาะ เป็นเพื่อนกันหมดเลยอะ
พลอยมันชอบแย่งของคนอื่น นิสัยมันชอบคนมีเจ้าของนะ ถ้าเธอไม่ระวังอะ ระวังจะเสียแฟนไปโดยไม่รู้ตัว คนอย่างพลอย มันชอบกินไปทั่วมั่วไปหมด
โอเค ขอบคุณมากนะที่โทรมาบอก ยังไงฉันจะระวังตัวล่ะ
ยาคุณดีเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ไหมล่ะ
อย่างนี้ต้องลองหลายๆเข็มมาละ
อืม เดี๋ยวจัดให้
จ้ะ
เอากันมาฉันเตรียมกับข้าวให้หมดละ
ขอบคุณนะ
นั่งก่อนครับ ทำไม คุณหน้าตาบูดเบี้ยวจังเลยอ่ะ เหนื่อยกับงานเหรอ งั้นรีบกินจะได้ไปพักผ่อนนะ อันเนี้ยของโปรดคุณเลย
ขอบคุณนะ
ครับ
วันนี้เป็นยังไงบ้าง อาม พลอย อยู่ด้วยกันได้ไหม ตอนที่ฉันออกไปทำงาน
สบายมากเลยครับ พลอยเขาดูแลผมดีมากเลย เพราะว่า ผมหายไวเนี่ยก็เพราะว่ายาดีจากพลอยเลยนะ
เธอก็พูดเวอร์ไป ฉันก็ทำ ปกติเหมือนคนทั่วไปเขาทำมาแหละ
ยาที่พลอยให้อาม คงเป็นยาที่โดนฉีดเข้าไปสินะ ถึงได้หายไวกว่ายาปกติ
อืม การ คุณพูดอะไรของคุณนะ นี่ล้อเล่นกันหรือเปล่า หรือว่ามันเล่นมุกตลกอะไรไหมเนี่ย
ไหนๆก็ชงกันแล้ว ฉันขอเล่นด้วยละกัน เข็มของอาร์มอ่ะใหญ่มากเลยนะกัน ถ้าโดนเข้าไปอ่ะ ก็คงต้องฟินมากแน่ๆเลยอ่ะ เข็มฉีดยาแก้แพ้นะอย่าคิดมาก
เธอคงโดนฉีดจนติดใจสินะ แต่ว่าไป ฉันก็ไม่แปลกใจหรอกนะ ที่ฉันจะฝากปลาย่างไว้กับแมว
คุณพูดอะไรของคุณนะกัน ผมไม่เข้าใจ จะมาใส่อารมณ์ทำไมเนี่ย แล้วคุณจะมาพูดประชดประชันกันทำไม
อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ พวกเธอสองคนทำอะไรกัน ฉันไม่คิดเลยว่าสิ่งที่ฉันคิด จะเกิดขึ้นจริง
นี่อะไรของเธอเนี่ยกัน อย่ามากล่าวหากันพล่อยๆโดยไม่มีหลักฐานนะ
อืม หลักฐานก็ไม่มีอ่ะ พูดแบบนี้ได้ไงกัน
ไม่มีงั้นเหรอ ดูนี่ แล้วถุงยางอนามัยที่พวกเธอใช้กันอะ เอาไปทิ้งด้วยนะ กินบนเรือนขี้รถบนหลังคา พวกเธอนี่มันชั่วจริงๆ ทุเรศอะ
ผมชั่วงั้นเหรอ งั้นคุณก็คงชั่วกว่าแหละ ตั้งกล้องไว้ในห้องทำพฤติกรรมแบบเนี้ย คุณว่ามันดีเหรอ
ถ้าฉันชั่ว พวกเธอทั้งสองคน ก็โคตรสารเลว พูดมาได้ไม่อายปาก พลอย เธอคงสมใจแล้วสินะ คันจะต้องมาแย่งของคนอื่นเขา แล้วเป็นไงล่ะ โดนเกาจนหนำใจแล้วสิ
จะอะไรกันนักกันหนานะคุณ ได้กันไม่กี่ทีอ่ะ เขาไม่ได้เรียกว่าเมียหรอกนะ
ถ้าคุณยังไม่สำนึก ฉันก็จะไม่ทน เพราะคำว่าเพื่อน มันต้องไม่หักหลังกันแบบนี้สิ แล้วยิ่งเป็นเพื่อน ที่ช่วยเหลือกันในยามลำบาก มันต้องรู้จักเกรงใจ ไม่ใช่มาทำกันแบบนี้
แล้วจะทำไม พูดจบแล้วบอกฉันด้วยนะ ฉันชอบอาม ฉันจะแย่ง มันก็ไม่ผิด ถ้าเธอไม่เอาอามแล้วอ่ะ ฉันขอนะ
เอาไปเลย ก็สมกันดีนี่ หญิงร้าย ชายชั่ว สมแล้ว ที่เป็นชู้กัน ฉันยกให้
กัน คุณอย่าไปเลยนะ
คุณไม่ต้องมาพูด ผู้ชายแบบเนี้ย ฉันไม่เอามาเป็นสามีและพ่อของลูกของฉันหรอก
กัน
เจ็บแล้วจำคือคน เจ็บแล้วทนคือควาย อ้อ อาม เตรียมรอหมายศาลได้เลยนะ ฉันมีหลักฐานทุกอย่างครบ ส่วนเธอ
กันรอผมก่อน